หมูกับแครอทสุกแล้วนะคะ ใส่เส้นพาสต้าลงไปค่ะ อู้กระเด็น อ่ะกระเด็นกระดอน คนค่ะ ใครมีเส้นสปาเกตตี้ก็ใช้เส้นสปาเกตตี้แทนก็ได้นะคะ อันนี้อยากกินแบบไทยๆค่ะ พาสต้าผัดกะเพรานะคะ ใส่หมูสับ อยากกินแบบไทยๆก็ผัดแบบไทยๆไปนะคะ เห็นไหมสีสันมาแล้ว น่าทานไหมคะ ผัดให้ซอสเข้าเข้าเข้าเนื้อเข้าเส้นก่อนเลยนะคะ คนเยอะก็จะเละ อ่ะ เสร็จแล้ว ใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆอันนี้อิตาเลียนบาซิลใบกะเพราอิตาลีนะคะ เข้าทางเลย นี่เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ โอ้ เสร็จแล้วค่ะ พาสต้าผัดกะเพรา ลองไปทำกันดูนะคะ